ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับอยู่กับผมคิวอีกแล้วนะครับ CAV4TV V2 นะครับคุณผู้ชมนะวันนี้เราก็จะมาสร้างรถ ในเวลาเพียงแค่1นาทีนะครับน้องๆแค่1นาทียังกับวินาทียังลืมกันไงจริงๆเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่เพลงนะครับน้องๆเมื่อกี้ไปล้อเล่นนะครับโดยใช้อุปกรณ์แค่8อย่างนะครับอาจจะไม่ถึง1นาทีก็ได้นะครับอาจจะแค่เป็นวิไงวินาทีอะครับ ไปเตรียมยังไงก็ไปเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกที่ต้องเตรียมนะครับก็คือ นะครับอันดับแรกที่ต้องเตรียมก็คือกระจกนะครับกระจกบล็อกนะครับ อันที่2ก็คือสีอะไรก็ได้ที่เราอยากได้นะครับอันดับที่3ก็คือ นี่ครับ บล็อกสีดำนะครับหรือจะบล็อกสีอะไรก็ได้นะครับแต่ผมเอาเป็นสีดำเพราะว่าเป็นล้อรถไง แล้วก็ พรมที่เป็นบล็อกนะครับแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ บันไดนะครับขั้นบันไดแล้วก็ ป้ายแล้วก็ item frame นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือ นี่ครับ มันคือ อะไรวะ มันคือ stone slab นะครับเป็นยังไงก็ไปเริ่มสร้างกันเลยนะครับหาที่สร้างก่อนแป๊บนึง ที่สร้างแล้วก็คือ ตรงนี้นะครับวางมา3บล็อกตรงนี้3บล็อก3บล็อกนะครับ แล้วก็ วางพลาดแป๊บนึง นี่นะครับ1 2 3 4 4และ4 4ความยาว7นะครับ4 5 6 7โอเค นี่คือรถนี่คือโครงสร้างของรถเป็นอะไรวะ แล้วก็วางตรงนี้เป็นสีดำนะครับ เป็นล้อรถนะครับน้องๆ แล้วก็มาวางตรงนี้เป็นล้อรถอีกครั้งหนึ่งคือตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง กระจกไปกระจกมา3บล็อกนะครับ แล้วก็วาง นี่ไป สีเขียว ตรงไหนอะ สีเขียวตรงนี้แล้วกันนะครับน้องๆนี่วางมาตรงนี้ก็ได้อ่ะแบบนี้เลย แล้วก็วางสีดำมาแบบนี้นะครับ แล้วก็วางแบบนี้แล้วก็อันนี้เป็นหม้อนะครับหม้อรถนะครับน้องๆทำไมต้องสร้างด้วยก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ก็เอาตรงนี้ออกครับ1นาทีนะครับแค่1นาทีเอง นี่นะครับก็ เริ่มได้แล้วใช่ไหมครับ สิ่ง เกือบสุดท้ายแต่ไม่ได้ท้ายสุด นั่นแหละ ก็วางนี่ครับ item frame นะครับ รอบๆล้อเลยนะครับไม่ใช่รอบๆดิในล้อตรงเนี้ยสีดำๆเนี่ยนะครับหรือใครจะไม่วางก็ได้นะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายนะก็คือวางไป วางตรงนี้วางข้างหน้าเลย วางข้างหน้าเลยครับ หรือใครจะวางตรงนี้ก็ได้นะครับน้องๆ พี่ก็ไม่ว่ากันนะครับ เอาละครับก็ เฮ้ยเอาละ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถของพวกเรานะครับ จะเป็นยังไงก็เนี่ยฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับ ดูดิโอ้สวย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 เฮ้ยสวยว่ะ สวยมาก ใครว่าสวยก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย